นี่ได้อะไรกันบ้าง
ได้แหวนหนึ่งวง
นี่ ได้แหวนคนละวงเนาะ ฝั่งนี้ผู้ใหญ่เนาะ
อย่าผู้ใหญ่หมดเลยครับอันนี้ซ่องแถวแล้วนี่ของเด็กครับ ถ่ายรูปวิดีโอคอยเข้าเลยจ้ะ
แล้วดัน อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนนี่นะครับวันนี้ก็ มาเดินเที่ยวอยู่แถว หลังสนามนาเมืองนครศรีนะครับนี่ ด่านนู้นเป็นสนามนาเมืองเนาะนี่ครับวันนี้ก็มา พาทีมงานนะครับมาซื้อเครื่องเงินที่นคร จุดนี้ก็เป็นจุดที่มีการขายเครื่องเงินนะครับเครื่องต้ม เครื่องเงินแท้เมืองคอนนะครับนี่ สวยๆงามๆเลยพี่น้อง มีทั้งสายมือสายคอเนาะนี่เส้นได้เมื่อกี้ ไหนขอดูหน่อยนี่แบบนี้ สำหรับเด็ก นี่ นี่เป็นไหนเป็นกำไรใช่ไหม
กำไรทอง ของหุ้มไหม
ตรงนี้เป็นสายคอใช่ไหม นี่สายคอ สร้อยคอสร้อยคอ งานนี้เป็นสร้อยมือเนาะสร้อยมือแบบสั้นของเด็กเนาะ
อันนี้ข้อมืออันนี้แหวนเด็กนะครับนะสามแถวนี้วงละ100เดียวนะครับ
แหวนเด็ก
อย่าเอาดูก่อน
นี่ของเด็ก
สองข้อมือเด็กอยู่นี่ไอ้ตัวเล็กสองแถวนี้ไอ้ตัวเล็กมืออวบแล้วต้องเป็นของผู้ใหญ่เนี่ยสองแถวนี้ เอาลุยก่อนสามของกะยาวไปเลย
อ๋อ
ของผู้ใหญ่
สร้อยมือผู้ใหญ่
ถูกนะ200กว่าเอง200กว่าแล้ว
นี่มีราคาเขียนด้วยนะกวางนี่ผู้ใหญ่เนาะ
อย่าผู้ใหญ่หมดเลยครับอันนี้ซ่องแถวแล้วนี่ของเด็กครับ ถ่ายรูปวิดีโอคอยเข้าเลยจ้ะ
แล้วแต่
มาเชียร์กัน
นี่มีชุดจานชามด้วยเนาะ นี่มีชุดถ้วยด้วยนะครับนี่
มาลากันได้ แต่ว่าเป็นอันมามูมี
ชุดกาแฟ
นี่180 บาทนะอันนี้เบอร์6ครับใส่ได้ไหมเราดูก่อนเบอร์6
ถ้วยกาแฟ
แยกไซส์ เบอร์6แล้วก็เบอร์7ครับ
นี่ได้อะไรกันบ้าง
ได้แหวนหนึ่งวง
นี่ ได้แหวนคนละวงเนาะ ไหนได้อะไรเมื่อกี้ ได้อะไรเมื่อกี้ นี่
เดซี่
ได้สร้อยมือ